นะ สาระสำคัญจะอยู่ตรงนี้ นี่ แต่เราจะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเข้าไปนี่คือแผนงานทั้งหมด พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณพระบรมธาตุเจธรรมเจดีย์สมเด็จพระญาณสังสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงประทาน พระบรมพระบรมสารีริกธาตุแก่พระบรมญาณโมลีคือหลวงปู่ใหญ่นี่แหละ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตน์เสด็จมาเปิดเปิดพระเจดีย์แล้วก็องค์พา เสด็จมาสมโภชพระระเบียงทั้งสองแห่ง ด้านนี้กับด้านนั้น นี่แหละความเกี่ยวข้องกับการจับของนี้นะเข้าใน ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวหลัง สงสัยจะได้ขึ้นชั้นเดียว เนาะตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ จะห้าโมงครับ ในในในพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างนี้นะเจดีย์ธรรมสถานชั้น ชั้นล่างนี้ชั้นล่างนี้ประดิษฐานพระ พระหยก พระหยก หยกนี้มาจากไหนรู้ไหม หยกนี้มาจากแม่น้ำโขง จากแม่น้ำโขงจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของ เขาเรียกว่าหยกพม่า เนี่ยเรียกว่าหยกพม่า แต่ถ้าเรียกภาษาบ้านเรา เรียกภาษาบ้านเราก็เรียกว่าหยกโขง นะ เรียกภาษาจีนก็เรียกว่าหยกกินบ่อเสียแปลว่ากินให้หมด กินบ่อเสีย แล้วก็ ถ้าเรียกภาษาแบบ ที่เขาเรียกภาษาเทพภาษาอะไรเขาเรียกว่า หยกจักรพรรดิ หยกนี้ตำนานมีอยู่ว่าหลวงพ่อนิพนธ์กับหลวงปู่ฟักเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้บุกเบิกขึ้นมานะ เกิดจากเนื่องจากว่าหลวงปู่ฟักเนี่ยหลวงปู่ฟักเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว แล้วหลวงปู่ฟักป่วยนอนเทียบอยู่ นะเทียบอาการเทียบอยู่นะทีนี้หลวงพ่อนิพนธ์ก็เลยไป ไปไปเยี่ยมแล้วหลวงพ่อนิพนธ์ก็เลยพูดให้ลูกศิษย์หลวงปู่ฟักว่า ถ้าอยากให้หลวงปู่ฟักหายเนี่ย ให้หลวงปู่ฟักสร้างพระหยก ถ้าอยากให้หลวงปู่ฟักหาย ให้หลวงปู่ฟักสร้างพระหยก ทีนี้ช่วงที่หลวงพ่อนิพนธ์บอกให้สร้างพระหยกเนี่ยยังไม่รู้นะว่าหยกอยู่ที่ไหน ยังไม่รู้ ทีนี้ท่านก็เลยพอ